อิ่นในตำนานที่มีราคาสูงถึงระดับหลายหมื่น ที่สำคัญสร้างมาจากวัสดุที่เชื่อกันว่ามีพญานาคราชเป็นผู้รักษา สวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะ แน่นอนค่ะว่าคนที่ชื่นชอบเครื่องรางทางเมตตามหานิยม เมตตามหาเสน่ห์ โดยเฉพาะที่มีความหลงใหลในเรื่องของเครื่องรางล้านนา คุณคงจะได้มีอิ่นสักหนึ่งคู่ไว้พกพาติดตัวใช่ไหม แต่อิ่นในตำนานที่ดีจะนำมาเล่าถึงในวันนี้ เชื่อว่าใครหลายคนไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่ก็ยังไม่รู้ประวัติความเป็นมาหรือว่าความหายากว่าเขามีคุณค่ามากมายขนาดไหน อิ่นที่ดีจะเล่าถึงในวันนี้นะคะ มีชื่อเรียกว่า อิ่นนาคกระสวย ซึ่งอิ่นชนิดนี้นะคะ ดียกย่องเลยว่าเป็นอิ่นในตำนาน เนื่องจากว่ามีความหายากที่สำคัญแล้วค่ะ ราคาในการเช่าบูชาเนี่ยมีราคาสูงถึงระดับหลายหมื่น อิ่นนาคกระสวยนะคะ เป็นอิ่นที่แกะจากหินที่มีคุณค่ามีความหายาก และที่สำคัญค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่ล่ำลือกันว่าเป็นหินที่มีพญานาคราชเป็นผู้เก็บรักษา และสาเหตุที่มีความเชื่อว่าทำไมหินชนิดนี้ถึงมีพญานาคราชเป็นผู้รักษา เนื่องจากว่าหินชนิดนี้เราจะพบเจอเฉพาะในบริเวณของแม่น้ำโขง หลายคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าแม่น้ำโขงกับภาคเหนือหรอ ดีเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า แม่น้ำโขงต้องอยู่ฝั่งอีสานสิ เริ่มต้นของแม่น้ำโขงในประเทศไทยจะเริ่มต้นจากเชียงรายก็คือบริเวณภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยค่ะ แล้วก็ค่อยๆไล่เลียงผ่านจังหวัดน่าน ก่อนจะแตกสายเข้าสู่ฝั่งอีสานของประเทศเรา ทีนี้แหละค่ะว่าหินชนิดนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านจะเชื่อว่าจะพบเจอเฉพาะบริเวณของแม่น้ำโขง ก็ส่วนของเชียงรายและก็ส่วนของจังหวัดน่านเท่านั้น โดยหินนี้นะคะจะมีลักษณะพิเศษคือเขาจะมีความแวววาวกลมกลึง มีความมัน มีความใส เนื้อเนี่ยเรียบรื่นจนคล้ายกับหยก เฉดสีมักจะมีสีเขียว เขียวเข้ม ไปจนถึงเขียวเกือบดำ อิ่นหินนาคกระสวยที่มีความนิยมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยงามของศิลปะ รวมถึงมีราคาในการเช่าบูชาราคาสูงมาก มักจะเป็นศิลปะของทางจังหวัดน่าน และก็มีความแปลกตรงนี้แหละค่ะว่า เมื่อใครก็ตามที่ได้เช่าบูชาอิ่นหินนาคกระสวย ไม่ค่อยจะปล่อยออก หรือไม่ค่อยจะมีการเปลี่ยนมือ นี่จึงอาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้อิ่นหินนาคกระสวย มีความหายาก มีความลึกลับ จนถึงทำให้ดียกย่องว่าเป็นอิ่นในตำนาน และเรื่องของพุทธคุณของอิ่นแน่นอนค่ะว่าต้องเด่นในเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์และเมตตามหานิยม โชคลาภและเงินทอง โดยเฉพาะเมื่อแกะมาจากหินที่เรียกว่าหินนาค ซึ่งเราเชื่อกันว่ามีพญานาคราชเป็นผู้รักษา จึงมีคุณในเรื่องของความเป็นมงคลกันเพศภัยต่างๆได้ด้วย และเมื่อมาถึงจุดนี้ดีเชื่อว่าใครหลายคนที่ดูคลิปนี้รู้สึกอยากจะมีอิ่นนาคกระสวยไว้ในครอบครอง อย่างแรกที่ดีต้องขอบอกนะคะว่าเขาเป็นอิ่นในตำนานที่หายากมากจริงๆสำคัญตรงนี้แหละค่ะว่าถ้าคุณอยากจะได้เครื่องรางของเก่าของแท้คำเดียวที่ดีจะแนะนำได้ก็คือขอให้คุณเข้าไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องรางล้านนา เมื่อเงินของเราแท้และคุณมีความต้องการอยากจะได้เครื่องรางหรืออิ่นนาคกระสวยที่เป็นของเก่าแท้ การเข้าไปปรึกษากับผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านนี้โดยตรงก็จะดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าการจะบูชาเครื่องรางชนิดไหนรูปแบบไหนก็แล้วแต่ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือความศรัทธาเนาะ เมื่อใจมีศรัทธาบารมีเราก็จะเกิด และที่สำคัญนะ อย่าลืมที่จะสร้างบุญ สร้างกุศลเติมบุญเอาไว้ตลอดนะคะ สิ่งเหล่านี้ถึงจะช่วยให้เราพบเจอเรื่องราวที่ดีสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งและกด See First เพื่อที่คุณและคนที่คุณรักจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆเหล่านี้จากดี วันนี้ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ